พี่น้องเอ๋ยสามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวนึ่งใหม่ อย่าสิเพแตกม้างคือน้ำถืกข้าวเหนียว สามัคคีกันไว้คือฝนแสนห่า ตกลงมาจากฟากฟ้า ไหลโฮมโหงสู่หนอง อีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืน
ว่าแล้วบ่คะนี่
สวัสดีค่ะ สวัสดียาม เดิกๆค่ะ <laughs> ยามเดิกๆก็สั่นนะคะ ตอนนี้ยังแพ็คข่าส่งให้พี่น้องอยู่ค่ะ ผู้ที่ สั่งข่าเกษตรแดงใหญ่ ยังอยู่ที่บ้านนาเยียนะคะ อยู่บ้านเอื้อยสอทอค่ะสอทอหนิงคนสวย สวัสดีค่ะเอื้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยังเป็นคนมีค่าเนาะเอื้อยเนาะ
มีตลอดมีตลอด
<laughs> มีตลอดว่าซั่นยังมีค่าพี่น้องแล้วก็ หลายๆท่านสอบถามเข้ามา ปลูกข่าช่วงนี้ยังปลูกได้บ่ ปลูกได้ตลอดเนาะเอื้อยเนาะ
ปลูกได้จ้ะ
ปลูกได้อยู่ตลอด ถ้าปลูกเดือนนี้เฮาไล่ไปถ้านับมกราเนาะ
8 ถึง 11
8 ถึง 11 เดือนนี่เฮ็ดพันธุ์ แม่นบ่
เฮาขายพันธุ์
ขายพันธุ์
แม่นค่ะ
แต่ถ้าปลูกซับหนอพี่น้องเอาไปปลูก ปลูก5 เดือนก็ได้ซับหนอแล้ว
แม่นค่ะ
แม่นบ่เอื้อยแม่นได้เนาะจ้ะ
แม่นถ้าเราบำรุงดีเดะ
จ้ะ ยังมีข่าอยู่คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้เฮาทำการขุดข่ามาสวนบักใหญ่พี่น้อง ปรากฏว่า รู้สึกว่าสิขุดมาเกินออเดอร์อยู่ค่ะตอนนี้
เพราะว่าขุดสองรอบขุดสองรอบ
<laughs> ประมาณ 10 กล่อง จ้ะประมาณ10กล่องนะคะ เกินออเดอร์อยู่ สาวน้ำยืนน่ะทักพี่น้องไปทางไลน์เด้อค่ะเด้อ สาวน้ำยืนทักพี่น้องไปทางไลน์ ทักผู้ที่แจ้งชื่อที่อยู่ไว้แล้วนะคะ แล้วส่งหมายเลขบัญชีไป ว่าตอนนี้มีข่าพร้อม
สวยๆ
คือบ่ได้แย่งกันแล้วเด้อว่าจังซี่นะคะ
เอาไว้
แต่ว่าลางคนบ่ทันเปิดอ่านไลน์อยู่ รบกวนพี่น้องผู้ใดที่เคยแจ้งชื่อที่อยู่ไว้ แล้วสาวน้ำยืนบอกว่ารอโอนนะคะ <laughs> ถ่าก่อนเด้อ <laughs> ให้เปิดอ่านไลน์ในเด้อพี่น้องเด้อ10กล่อง ที่เกินออเดอร์ของมื้อนี้มื้ออื่นเช้าจะส่งนะคะ ผู้ใดเปิดอ่านไลน์ก่อนโอนก่อนให้ผู้นั้น เนาะเอื้อยเนาะ ให้ผู้นั้นนะคะ ผู้ใดโอนก่อนกะให้ผู้นั้น
นาทีทอง
นาทีทองแล้วเอื้อยบัดตานี่ ปีนี้เฮาจะส่งรอบมื้อนี้นี่เนาะ
ขอเป็นรอบสุดท้าย
ของปีนี้คือจะเบรกไว้ก่อน
เบรกไปก่อนค่ะแต่ว่าข่ายังมี
พักไว้ก่อน เฮาสิเที่ยวน่ะนะ
แม่นค่ะ แม่นแม่น
เฮาสิหยุดเที่ยวปีใหม่ว่าซั่น <laughs> ภารกิจหลายในช่วงปีใหม่ในช่วงใกล้สิ้นปีเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ แล้วเฮาจะไปเปิดรับออเดอร์พี่น้อง หรือว่าผู้ที่แจ้งชื่อที่อยู่ไว้แล้วบ่ทันได้โอนเงิน ที่บ่ทันให้โอนเนาะเอื้อยเนาะ จังไปโอนวันที่10มกราปีหน้า
โอนไว้เลยก็ได้บ่เป็นหยัง
โอ้เงินนี่เอาก่อนบ่
เงินเอาก่อนของส่งวันที่10
ผู้ใดอยากโอนก็โอนโลดแม่นบ่
แม่นค่ะโอนเลยค่ะเพราะว่าพี่น้องเพิ่นจะใช้เงินเบิดก่อน
เอื้อยก็ได้เนาะแม่นบ่เหรอ
แม่น
ย้านเพิ่นใช้เงินเบิดก่อน
แม่ก็สิว่าโอ๊ยแม่ใช้เงินเบิดละลูกก็สิว่าจั่งซี้
ผู้ใดอยากโอนก็บ่เป็นหยังเนาะ
โอนค่ะแต่ว่าวันที่10ส่งของ
10 มกราปีหน้าบ่แม่นว่าเฮาบ่มีค่ายังมีค่าอีกหลายพี่น้อง
มีค่ะมี
แต่ว่าปีนี้เฮาจะส่งฮอดมื้อนี้เนี่ย คือเกินมามื้อนี้เฮาขุดเกินออเดอร์ที่รับไว้แล้วนี่10กล่องนี่ล่ะ ผู้ใดที่จะรับนะคะก็คือ แจ้งชื่อที่อยู่กับสาวน้ำยืนไว้ในไลน์แล้ว สาวน้ำยืนส่งหมายเลขบัญชีไปแล้วเด้อค่ะเด้อ หลายคนยังบ่ทันฮู้อยู่เด้บ่ทันเปิดอ่าน <laughs> เอาผู้ใดอ่านก่อนผู้นั้นโอนมาครบ10ปั๊บสาวน้ำยืนหยุดรับนะคะ เป็นคือเอื้อยว่าได้บัดตานี้เป็นคือเอื้อยสอทอว่า ถ้าแม่นสิโอนก็โอนโลด <laughs>
โอนเลยค่ะโอนเลย ปีนี้
แต่ว่าวันที่10 มกราปีหน้าเฮาจะสิส่งให้แม่นบ่
แม่นค่ะ 65
อ๋อจ้ะจ้ะ เอาจังซั่นเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ผู้ที่ บอกกับสาวน้ำยืนไว้ว่า ปีหน้าสิสั่งได้บ่ หลังปีใหม่เพิ่นว่า
ได้ค่ะได้
ได้ ค่ะ
สั่งมาเลยสั่งได้ตั้งแต่ตอนนี้ล่ะค่ะสั่งมาเลยค่ะ
สั่งมาเลย
โอนตังเลยค่ะ
โอ้ยเอื้อยก็ได้เนาะ สั่งมาโลดบ่
แม่นค่ะเพราะว่าช่วงนี้ต้องเคลียร์หนี้เคลียร์สินเนี่ยมันสิสิ้นปีแล้ว หนี้หลายค่ะ
โอนมาหลายๆก็ได้แม่นบ่โอนมาเผื่อนี่ก็ได้ ใกล้สิ้นปีโอนมาเผื่อก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ โอนมาเผื่อเคลียร์หนี้เคลียร์สินนำว่าซั่น
แม่นค่ะแม่น
เว้าคือเด้เดี๋ยวนี้
บ่ได้ต้องโอนมาใช้หนี้ใช้สินก่อน
ค่ะ โอ้จะเกิน10กล่องอยู่เด้นี่เนาะ นี่ละพี่น้องเหลือซ้ำเห็นนี่เด้อตอนนี้เด้อ เพราะว่ามื้อนี้สาวน้ำยืนเอาไปส่งแล้ว เรา ตามออเดอร์ที่สั่งจองเข้ามาแต่ว่าเฮาไปขุดคามา2รอบมื้อนี้นะคะ นี่รอบแรกเนาะ
ค่ะ
ก็ได้ขุดมาแล้วพี่น้องคะถ้าผู้ใดอยากได้ก็โอนเงินได้เลยนะคะเพราะว่าแจ้งชื่อที่อยู่ไว้ดนแล้วถ้าคิวมานี่ดนแล้ว ผู้ลางคนว่าจังใดก็เอื้อย
เลย ค่ะ
สั่งกับสาวน้ำยืนว่าจังใดก็ แม่เพิ่นว่าจังใดก็คือจังว่ามีแม่เพิ่นโทรมาว่าสั่งกับสาวน้ำยืนไว้ดนแล้วบ่ได้
โอ้สั่งนำสาวน้ำยืนไว้โดนแล้วแม่บ่ทันอันได้จักเทื่อแม่ก็เลยสั่งนำมื้อนี้จัดส่งไปให้แล้วค่ะทางชุมพร ค่ะ
สั่งบ่ได้คิวจักเทื่อแม่นบ่
แม่นค่ะ
ก็คือความจริงพี่น้องสาวน้ำยืนจะบ่ให้โอนเงินก่อน ถ้าบ่มั่นใจว่าส่งทันน่ะนะค่ะ เพราะฉะนั้นผู้ใดที่สาวน้ำยืนทักกลับแล้วให้หมายเลขบัญชีไปนี่แสดงว่าคุณได้รับสิทธิ์ <laughs> คุณได้รับสิทธิพิเศษแล้วนะ ให้ฟ้าวโอน
แม่นค่ะ ก็คือสินค้าเราจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
ค่ะ
นี่คือหนึ่งหลุม
ค่ะ
ก็จะมีแบบนี้มั่ง
จ้ะ
ก็จะมีแบบนี้มั่ง
เพิ่นถามอยู่หลุมหนึ่งจักต้น
ค่ะ ก็คือให้เบิ่งตามคลิปเลยค่ะคือของเรานั่นจะเป็นไปตามคลิป
หลุมหนึ่งจักต้น ค่ะ 2 หรือ3ต้นแบบนี้นะคะพี่น้องคะนี่
แม่นค่ะนี่นะ นี่คือหนึ่งหลุม
หนึ่งหลุมค่ะ
จ้ะ
ถ้ามันมาเดียวๆแบบนี้
เดียวๆแบบนี้
มันก็จะมีอุปุอิปิอยู่
ปุ๊ปุ๊ปิ๊ค่ะคืนแน่นอนค่ะ
นี่เฮาก็นับหลุมคือกันได้พี่น้อง
จ้ะ
เฮาบ่ได้นับว่า
สลับกันไปนำ
ต้นหนึ่ง
แม่นค่ะสลับกันไปนำมันจะมีอันน้อยอันใหญ่ค่ะกันไป
ถึงจะเป็นต้น
นี่อันนี้ก็ให้ไปคือหนึ่งหลุม
หนึ่งหลุม
หนึ่งสองสาม
เขาจะมีอุปุอิปิ
แม่นค่ะ นี่ก็คือเป็นลักษณะหลุมหนึ่ง
จ้า
บางคนเพิ่นถามว่าให้แบบใดก็คือบอก
ให้แบบนี้ล่ะค่ะ
ให้แบบนี้ล่ะค่ะตามคลิปเลย
ค่ะ
เขาจะบ่มีการตั๋วกัน
ค่ะ
นะคะเพราะว่าเราถือว่าเอาคุณภาพเป็นหลัก
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะหนึ่งสองสาม
จ้ะ
ลำต้นเลี้ยงเพิ่นก็จะมีสอง
จ้ะ
เหมือนคลิปเลยนะคะอัน
เพราะว่าคนส่วนหลายจะถามว่าหลุมหนึ่งจักต้น ส่วนใหญ่จะอยู่ที่2 ถึง 3 ต้น
สองแม่นค่ะ
2 ถึง 3ต้นนะคะพี่น้อง ถ้าเดียวๆอีหลีนี่เขาก็จะมีหนอหน่อยนะค่ะนี่คือจังนี่ลำเลี้ยงใหญ่ต้นหนึ่ง นี่ถ้าเป็นเดียวๆถ้าเป็นเดียวๆแบบนี้เอา
อาจจะจับคู่ให้อีกเพิ่นหน่อยเอา เพิ่ นเป็นหุ่นนางสาวไทย
<laughs> ถ้าเป็นเดียวๆแบบนี้เอานี่
บางเทื่ออาจจะแถมจั่งซี้ไปนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเด้อเอื้อยเอานี่
บางเทื่อก็สิเป็นจั่งซี้
เป็น2-3ต้นแบบนี้ใส่กัน
แม่นค่ะ ถ้าพี่น้องไปปลูกแล้วเพิ่นว่าคือให้แม่เกินก็บ่เป็นหยังเพราะว่ามัดจำลูกชายไว้ก่อน หั้นนะค่ะเพราะว่าทางนี้โสด
อันนี้ <laughs> ย้ำว่าโสดเดี๋ยวเอื้อยว่าที่เฮาให้ไปจังซี่ไปเห็นผู้ลางคนปลูกต้นเดียวต้นเดียวเป็นตาลุตนคือหยังเด้
บ่เป็นหยัง ติดคือเก่าเพราะว่าเพิ่นมีตุปุตุปิ
คือ ติดแต่ว่ากอเขาสิใหญ่ซ่าน่ะนะเอื้อย
แม่นค่ะ
อยากให้ใส่ไปจัก2-3ต้นแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นนี่คือบางเทื่อเราก็จะเป็นลักษณะนี้ให้
แม่น คืออย่าปลูกขี้เหนียวหลายปลูกต้นเดียวเพิ่นปลูก
สร้างหลายๆก็ได้ค่ะบ่เป็นหยัง
แม่นบ่เพราะว่าเพิ่นไปเพิ่นว่ามันจังได้หลายหลุมเพิ่นก็ไปแยกต้นเดียวกันเลยว่าโอ๊ยก็ให้เขาอยู่เดียวดายโพดหาหมู่ใส่ไปนำแหน่
แม่นค่ะมันแม่น เพิ่นประหยั ด อย่าใส่เพิ่นอยู่ผู้เดียวหลายเด้อค่ะเพราะว่าย้านผีหลอก
ใส่หมู่ไปนำเอาหมู่เขาใส่ไปนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
บ่แม่นปลูกต้นเดียวขอล้อขอล้อมาไอ้เฮาว่าเฮาส่งให้22เพิ่นปลูกได้30กว่าพุ่น
แม่นก็มี คือผู้เฒ่าบางคนเพิ่นจะบอกว่า
เพิ่นไปแซะอีก
เพิ่นไปใส่อีกแม่เคยเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้มา
ค่ะ คือปลูกต้นเดียว
ข่านี่จะบ่ตายง่าย
อาๆ
แม่นค่ะข่าจะบ่ตายง่ายถึงจะเอาเพิ่นไว้ใต้ดินก็บ่เป็นหยัง
ค่ะ
เวลาเราไปเบิ่งน่ะก็จะแทงหน่อขึ้นตุ๊ปุ๊ติ๊เป๊ะแน่นอน
ค่ะย้ำอีกแน่เอื้อยบัดตานี้อย่าขุดหลุมเลิกอย่าฝังเลิกเด้อพี่น้อง
แม่น นี่เนาะเอาซ้ำประมาณนี้
อา
นี่เนี่ย
ถมแค่หัวเขาก็พอ
แม่นค่ะ
เพราะว่ามีผู้หนึ่งปลูกลงไปตอนนี้สิเป็นเดือนล่ะ
ยังบ่คืน
ยังบ่ทันเห็นแตกขึ้นมาเพิ่นว่าขุดเบิ่งแล้วเขาก็บ่ทันตายเด้เพิ่นว่า
บ่ตายบ่ตายง่ายๆ
<laughs> บ่ตายแต่ว่าอยู่พู้นว่าซั่น30เซน บ่ได้เด้พี่น้องอย่าปลูกเลิกปานนั้น
ตัวนั้นเฮ็ดเสาเรือนแล้ว
<laughs> แม่นเนาะเอื้อยเนาะเพราะว่าถ้าปลูกเลิกนี่หนึ่งแล้วเราจะขุดยาก หน่อก็ขึ้นมายาก
แม่นค่ะ
เพราะฉะนั้น
แล้วก็ถ้าเพิ่นติดแล้วเพิ่นจะบ่ค่อยมักน้ำปานใดนะ
ค่ะ ค่ะ ปลูกตื้นเนาะ
ค่ะ
เป็นไปได้ลางคนนี่เขาเจ้าว่าแค่เอาวางไว้เอาดินมากบก็มีเด้ค่ะ
แม่นค่ะหัวมันน่ะหัวแก่ๆคือเราเอาทิ้
ค่ะ
งไว้ประมาณเกือบเดือนอยู่เนาะ
ค่ะ
ประมาณเกือบเดือนมันก็จะเริ่มแตกขึ้นมา
ไอ้ที่เศษๆดินอิหยังเขากองไว้เขาก็เกิดเอง
แม่นค่ะที่เราบ่ได้ส่งลูกค้า
แม่น เพราะฉะนั้นหนึ่งปลูกข่าเกษตรแดงใหญ่บ่ต้องขุดเลิกนะคะพี่น้อง ขุดหลุมแค่ถมหัวลึกก็พอเพราะว่าหลายคนบอกว่าบอกวิธีการปลูกเอาแบบชัดเจนแน่ บ่ต้องขุดหลุมเลิกบ่ต้องห้องก้นหลุม ปลูกดินธรรมดาแม่นบ่เอื้อย
แม่นค่ะแต่ว่าจะใส่ดินเหนียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ ให้เขาติดก่อน จัก4-5 มื้อหรือว่าสัปดาห์หนึ่งพี่น้องจังมาใส่ฝุ่นเป็นปุ๋ยคอกขี้งัวขี้หยังจั่งซี้เนาะเอื้อยเนาะ
แม่นค่ะ
เป็นขี้งัวเป็นขี้เถ้าก็ใส่ได้เป็นแกบก็ใส่ได้
เป็นแกบดำ
ค่ะคลุมเฟืองก็ได้บ่คลุมก็ได้นะคะ
เดี๋ยวอีกประมาณจักเดือนหนึ่งเดี๋ยวจะถ่ายอยู่สวนหลังบ้านออกไป
ให้เบิ่งบ่เอื้อย
แม่นค่ะ
ได้จักเดือนแล้วเอื้อยสวนหลังบ้าน
ตอนนี้ได้2 เดือน2 เดือนพอดีเมื่อวานนี่
เขาแตกขึ้นมาแล้วบ่เอื้อย
แตก3 4
โอ้
3 4 3 4
เดี๋ยวหลังปีใหม่เฮาถ่ายให้เบิ่งเนาะ
ค่ะ
จ้ะหลังปีใหม่อันนี้เฮาก็ให
ให้ไปเลยค่ะต้นนี้เพราะว่าเพิ่นจะบ่แยก้เงาเพราะว่าต้นนี้ถ้า
ไปเลยบ่นี่โอ จ้ะ ค่ะมันก็จะ
อันนี้มาจำลูกชายไว้นำเด้นี่
<laughs> มีน้อยมีใหญ่เด้อพี่น้องคะกันไป มีหลายคนบอกว่า ข่าเกษตรแดงใหญ่เขามีต้นน้อยนำบ่เอื้อย
ค่ะ
ข่าเกษตรแดงใหญ่เขามีต้นน้อยนำบ่เพิ่นว่า
อ๋อ ต้นน้อยมีเพราะว่าหนึ่ง อาหารบ่ถึง
ค่ะ
อาหารบ่ถึงดินบ่ดีดินจะแน่นดินบ่ได้ลุย
ค่ะ ค่ะ
แม่นค่ะตัวนี้
บ่ร่วนซุยดินเหนียว
แม่นค่ะ
ดิน
สังเกตเบิ่งว่าอันน้อยก็มี
ค่ะ ต้นน้อยก็มีแล้วปลูกที่โพด แม่นบ่เอื้อย
ปลูกที่นำ
ปลูกที่ปลูกชิด
ให้อาหารบ่เพียงพอคือปุ๋ย
ค่ะ ค่ะ ปุ๋ยบ่พอน้ำบ่พอ
น้ำบ่พอ
ต้นก็น้อยได้
ต้นก็น้อยได้ค่ะ
แต่ด้วยสายพันธุ์เขาคือเกษตรแดงใหญ่
แม่นค่ะ
เขาก็สิใหญ่พี่น้อง ถ้าอาหารสมบูรณ์ถ้าน้ำดีเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นค่ะ
จ้ะ
ข่าโคมก็มีนำเด้อบัดนี้
ข่าโคมก็มี
แม่นค่ะ
ข่าตาแดงน้อยก็มี
ข่าแดงน้อยก็มี
จ้ะผู้ใดอยากได้หยัง
ซิดเลยบ่ค่ะ
ทักมาโหลดจากคนมีค่านะคะ <laughs> จากคนมีค่า
แถมเบอร์โทรเพิ่นบ่
แถมแม่ค่ะ
เอาเบอร์โทรเนาะคันมีลูกชายก็ฝากนำเด้อ
ค่ะ เอ๊ะหน้าหนาวปีนี้คือเป็นสิแปลกๆเงอะ
นั่นนะ หรือว่าไอ้ โมเดอร์นาเข็ม3
คืออยู่เด้นี่โมเดอร์นาว่าซุคนแม่นบ่นี่ เป็นสิคือๆแล้วเด้อ
จ้า
จ้ะ
0812820368 นะคะ
จ้ะย้ำค่ะ
จะสร้างน้ำสาวน้ำยืนก็ได้สร้างน้ำสอทอก็ได้บ่เป็นหยังค่ะ
จ้ะ ย้ำอีกเทื่อหนึ่งค่ะเอื้อย
0812820368 ค่ะ
จ้ะ
ตามใต้คลิปนะคะ
ค่ะโทรมาจีบก็ได้ค่ะอุ๊ย
ได้ค่ะได้ค่ะได้ โมเดอร์นาเข็ม3
เป็นสิแปลกๆแม่นบ่ คนอีหยัง ฉีดวัคซีน3อย่างแล้ว เอาซุอย่างอะโลดเนาะคนอีหยังอะ
ว่าแต่
เอา จัดทุกยี่ห้อ
บ่เป็นหยังค่ะคือคุณหมอเพิ่นบอกว่าฉีดเลยเพราะว่าเราไปดู
จ้ะ แม่นบ่ พวกเราไปดู
เราต้องรักษาเจ้าของไว้ก่อนนะคะ ฝากเด้อค่ะผู้ใดที่บ่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ
เพราะว่า เราไปดูว่าซั่นนะคะนี่สิไปอีกแล้วไปเที่ยวอีกแล้วนี่
บ่จะไปอบรมค่ะ <laughs> อบรมนะจ๊ะ
จ้ะ เอาเด้อพี่น้องเด้อกะตามนี้นะคะสำหรับปี 2564 ข่าเกษตรแดงใหญ่ ผู้ใดอยากได้เหลือ10กว่ากล่องนี่แหละนะคะสามารถโอนเงินได้เลยสาวน้ำยืนทักไปแล้วนะผู้ที่แจ้งชื่อที่อยู่ไว้ในไลน์นี่ทักไปแล้วอ่านไลน์นี่เด้อค่ะเด้อ <laughs> อ่านไลน์ถ้าผู้ใด อ่านไลน์แล้วก็ฟ้าวโอนได้ก็จะได้ล็อตนี้ไปนะคะถ้าว่าซั่นต้องท่าวันที่10มกราคมปีหน้านะคะจังจะจัดให้พี่น้อง ค่ะยังมีผู้ใดอยากโอนจองก่อนบ่เป็นปัญหาเอื้อยว่านะคะ
แม่นค่ะแม่นค่ะ
<laughs> โอนมาได้หลายก็ได้
โอนได้เลยค่ะ เพราะว่า
ยินดีต้อนรับ
ค่าจะเริ่มออกแล้วค่ะมันจะมีบางสวนที่
เดี๋ยว ค่ะ
เพิ่นเป็นลูกค้าเฮาบัดที่นี่เพิ่นก็ ปลูกไปก่อนหลุมใดมันบ่งามเฮาก็บ่เอาก็คือเฮาให้เพิ่นบำรุงท่าเฮาก็ไปเก็บเพิ่นคือเก่า
ค่ะ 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 เราก็ไปเอาน้ำเพิ่นคือเก่าเนาะ
นะคะ แม่น
จ้ะ จ้ะ นะเงินนะไม่ใช่งูว่าซั่นโอนมาได้เลย
ยินดีต้อนรับ
<laughs> ยินดีต้อนรับว่าซั่น <laughs> กระเป๋าบ่ทันเต็มบ่เอื้อย
บ่ทันเต็มโอ้ยจอดทะเลทลายมีแต่ลูกหนี <laughs> มีแต่เจ้าหนี้ท้าเอาอยู่นี่
ท้ายเซ่ละมั้ง พายเซ่ละมั้ง <laughs> โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเอานี่เด้อ10กว่ากล่องนี่ล่ะค่ะสาวน้ำยืนคาดคะเนด้วยสายตา นี่เป็นรอบ ปี 2564 นะคะ เดี๋ยวปีหน้าเราจะส่งให้ใหม่เด้อสำหรับผู้ใดที่อยากได้ หลายคนบอกว่าหลังปีใหม่ได้บ่ได้ค่ะช่วงนั้นแฮ่งข่าเริ่มมาใหม่เลยค่ะพี่น้อง เป็นข่าพี่น้องที่เพิ่นปลูกได้ตอนนี้6 เดือน7 เดือนแล้วนะคะก็พอดีปีหน้า8
แม่นค่ะ
เดือน <laughs>
8 เดือนนี่บางคน7 เดือนนี่ก็ใหญ่แล้วเดะเพราะว่าเพิ่นบำรุงได้
ค่ะ ถ้าบำรุงดีเนาะ
แม่นค่ะ
7 เดือนก็งามแล้ว เอาละคลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องค่ะแค่ อยากจะมาบอกพี่น้องว่าเฮายังจัดส่งให้ตลอดนะคะแล้วมื้อนี้ก็จัดส่งให้พี่น้องไป ออเดอร์ที่สั่งเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าเฮาจะจ้างทีมงานขุดเกินมานะคะมื้อนี้ <laughs> แต่บ่เป็นปัญหาเดี๋ยวพี่น้องก็โอนมาคือว่านะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะขอบคุณเอื้อยค่ะเอื้อยสทค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ